โนแล้ว พอต่อไปปุ๊บก็นึกลูกแก้วหนึ่งดวงอย่างนี้อย่างนี้นึกออกไหมลูกแก้วนี้นึกออกไหม นึกออกไหมครับ อ่านึกลูกแก้วหนึ่งดวงอย่างนี้ แล้วมาเข้าจมูกเราอย่างนี้เนี่ยนะผู้หญิงเข้าจมูกซ้ายนะผู้ชายเข้าจมูกขวานะนึกออกไหมครับนึกออกไหม ใครนึกออกยกมือขึ้นยกมือขึ้นเออครูจะได้รู้นึกออกกี่คนแล้ว อ่าต่อไป เลื่อนลูกแก้วลูกนี้ไปตาเราอย่างนี้ผู้หญิงตาซ้ายชายตาขวานะนึกออกยัง นึกออกแล้วยกมือขึ้น <laughs> ต่อไปเอาไว้กลางหัวเราอย่างนี้เนี่ยนึกๆเอานะเอาไว้กลางหัวอย่างนี้ นึกออกยังนึกออกยัง นึกออกแล้วยกมือขึ้นด้วยครูจะได้รู้ว่านึกออกกี่คนแล้วเออต่อไปเอาลูกแก้วเนี่ยไปไว้ในท้องเราอย่างนี้กะว่ามันอยู่เหนือดือสองนิ้วนะกะกะเอานะว่ามันอยู่เหนือดือสองนิ้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นึกออกไหมนึกออกไหม นึกออกแล้วยกมือขึ้น อ่าแล้วเอามือลงเอามือลงเอามือลงหลับตา ดูลูกแก้วในท้องที่เมื่อกี้เนี่ยดูสิยังอยู่ไหม มันยังอยู่ใช่ไหมก็ส่งใจเรามองกลางลูกแก้วแล้วเนี่ยมันจะมีจุดเล็กๆอยู่หรือเปล่า ท่องใจว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไป จะเกิดพระหนึ่งองค์ในท้องเราขาวใสใหญ่ไปเริ่มเลยใครเห็นพระแล้วยกมือขึ้นหน่อยครับสูงๆเออเก่งมาก เอามือลงเอามือลงหลับตาต่ออีกแป๊บเดียวนะตอนนี้ไม่ต้องยกมือนะครูบอกอย่างเดียวนะ เอามองจมูกของพระเข้าใจหยุดนะหยุดมองที่ตาพระหยุดนะหยุดมองที่จอประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระหยุดจุดเห็นดวงธรรมส่งไปที่ไปกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระอีกองค์แล้วหน้าตักกว้างสิบวาท้องเรา ต่อไปมองจมูกของพระอีกหยุดนะหยุดมองที่ตาพระหยุดนะหยุดมองที่จอประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระ หยุดจุดเห็นดวงธรรมตรงนี้ไปกลางดวงธรรมจุดเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระอีกองค์แล้วหน้าตักกว้างสิบห้าวาท้องเรา ต่อไปอุท้ายนั่งนิ่งนั่งนิ่งอย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งลืมตา ดูพระก่อน มองจมูกของพระหยุดนะหยุดมองที่ตาพระหยุดนะหยุดมองที่จอประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระ หยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งที่ไปกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างไปเกิดพระองค์สุดท้ายหน้าตักกว้างยี่สิบวาท้องเรา เอาต่อไปยกมือพนมมือไหว้พระในท้องพนมมือพนมมือไหว้พระในท้องเร็วทุกคนบอกบอกพระ พนมมือพนมมือไม่ใช่ยกมือขึ้นพนมมือบอกว่า บอกพระที่ว่าขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ คือพ่อแม่มีเงินเยอะเราจะได้มีด้วยไงขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ อ่าลืมตาได้เดี๋ยวถามใหม่หนึ่งครั้งเมื่อกี้นี้ใครเห็นพระไอ้ทองมายกมือขึ้น ใหญ่ไหมใหญ่ไหม สวยไหม เออใช้ได้ อ่ะเตรียมตัวดูหนังต่อ